นี่ครับ ปี้พีทครับ
เจ้า หวัดดีเจ้า
อันนี้เป๋นจื้อว่าบ้านหยังครับ
บ้านเคียงหินโฮมสเตย์ เพจใหม่เจ้า
บ้านเคียงหินโฮมสเตย์ แอท เชียงใหม่
เจ้า
โอ้ อันนี้หลังนี้เลยมันก็
เจ้า โซนตังลุ่มเจ้า ตังบนเอาไว้เก็บผ้าเก็บอะหยังเอียกะเจ้า
ผมมาอยู่ได้ก่อ
ได้เจ้า <laughs> ยินดีเจ้า
<laughs> แต่นี่ไปผ่อกั๋นเนาะ เคียงหินโฮมสเตย์
เจ้า เจิญเข้ามาเลยเจ้าปี้
ไป เอา
เจ้า
เปิ้นประดับแสงสี
เจ้า
โอ้ อันนี้มีโคมไฟแบบงามๆ เลย
เดี๋ยวนะ
อันนี้เป๋นโซนรับแขก
เจ้า นี่โซนห้องพักแล้วบ่ได้ทำไว้ มันเป๋นหยังเนาะ
ครับ บ่เป๋นหยังครับ เจ้า อันนี้เป๋นโซน อันนี้เป๋นห้องน้ำ
เจ้า อันนี้ห้องน้ำเจ้า
ห้องน้ำ แล้วอันนี้จะ
นี่เจ้า ลงมาเลย
อันนี้เป๋นตังหลัง
เจ้า นี่ตี้นั่งกิ๋นอันสังสรรค์กั๋นเอียกะเจ้า
อ๋อ
โซนตังหลัง
อันนี้ตังนั่งสังสรรค์กั๋นนี่
เจ้า
เดี๋ยวผมจะเสียบหื้อก่อนก็ได้อะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
อันนี้คือโซนตังหลัง
เจ้า
ตังหลัง อันนี้คือศาลานั่ง
เจ้า อันนี้ตี้นั่งกิ๋นข้าวสังสรรค์กั๋นไหมคะ เมื่อคืนปะเปื้อนปะหยังกั๋นนะคะเนาะ
นี่ได้เลย
เสเฮฮากั๋น
โอ้
เจ้า
บรรยากาศดีเนาะ
เจ้า
แล้วตังหลังนี่ก็คือ
เจ้า อันนี้
น้ำแม่ลาย
เจ้า อันนี้จะติดน้ำติดหยังเลยค่ะ ข้างหลัง
โอ้ จะต่อจากแม่เกดโฮมสเตย์เนาะ
เจ้า ต่อจากแม่เกดแล้วก็เป๋นบ้านเคียงหินเลยเจ้า
บ้านเคียงหินเลย แล้วนี่มีตี้นั่งหื้อผ่อตวย
เจ้า
หื้อนั่งตวย
เจ้า อันนี้ฝนตกเลยเอาขึ้นฮะเนาะ
อ๋อ
เพราะว่ากลัวน้ำเอกอะเจ้า
ครับ โอ้ บรรยากาศดีๆ ขนาดเลยเนาะ
เจ้า
ปี้พีทครับ อันนี้มันต้นกล้วยอย่างนี้
ต้นกล้วยป่าค่ะ
กล้วยป่า
เจ้า
อ๋อ
ต้นกล้วยป่าเจ้า
อันนั้นก็วัด
เจ้า อันนั้นวัดแม่ลายเจ้า
วัดแม่ลาย
อันนั้นแต่ก่อนก็อันตี้เปิ้นมากฐินเนี่ย หยังเปิ้นก็มานอนเนี่ยนะเจ้าเนาะ
ที่นี่นะครับ
เจ้า แล้วบ่าเดี่ยวมีโฮมสเตย์หยังเปิ้นก็มานอนบ้านพักอะหยังกั๋นเนี่ยฮะเนาะ
ครับ
เจ้า
บรรยากาศชอบ ป่ามุมไหนแหมครับ อ่ะ ตี้นี่หัวละกี่บาท
ท่านละ 550 พร้อมอาหารเจ๊าอะเจ้า
550 พร้อมอาหารเจ๊าเหมือนกั๋น
เจ้า ต๋อนเจ๊าก็จะมีข้าวต้ม กาแฟ โอวัลติน ไข่ลวก เอกอะเจ้า
ครับ
ถ้าแม่แลงนี่ก็สามารถสั่งตี้บ้านเฮาได้เอกอะเจ้า
ครับ
จะมีอาหารเหนือ เป๋นชุดหมูกระทะ ชุดอาหารเหนือ แล้วก็อาหารจานเดียวอย่างเงี้ยเจ้า ทั่วไปเจ้า
แล้วแต่
แล้วแต่เจ้า
อ๋อ ต้องสั่งล่วงหน้าก่อนก่อครับ
ถ้าว่าอันนี้ก็สั่งล่วงหน้าก็จะดี ถ้าว่าทำอั้นคิวมันจะอย่างบ้านแถวๆ นี้เปิ้นก็จะสั่งตี้บ้านเนี่ยเจ้า
ครับ
แต่บ้านแม่หลวงเขาก็จะมาสั่งกั๋นตี้นี่ แม่เกดเขานี่นะเจ้า
ครับ
สั่งตี้นี่หมดเจ้า
อ๋อ
พอดีลูกสาวทำกับข้าว
ลูกสาวเป๋นคนทำกับข้าวตวย
เจ้า เจ้า ทำกับข้าวส่งแถวโฮมสเตย์อะเจ้า
อ๋อ ตี้ฮับส่งตางนี้หมดเลย
เจ้า แถวๆ ละแวกแม่นหมดเจ้า ครับ
แล้วก็ห้องมีกี่ห้องอะเคียงหินอะ
ตึงหมดมี7ห้องเจ้า
ครับปาผมไปผ่อสักห้องได้ก่อ
ได้เจ้า
ป่ะ
อันนี้ก็แหมหลังนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวมานี่ก่อนนะเจ้าเนาะ
ครับผม ตี้ว่าเคียงหินก็เพราะว่ามีหินก้อนใหญ่สองก้อน
เจ้า หินจ๊างแม่ลูกนะเจ้า
ไม่ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหินจ๊าง
เจ้า ป้อน่ะก็ตั้งว่าหินจ๊างแม่ลูก มันก็เหมือนนะแกงก็ฮะเนาะ
เหมือน เหมือน เหมือนครับ คือถ้าผมยกปิ๊กบ้านได้ก่อ
เนี่ย ถ้ายกแป้ก็ได้ก่อเจ้า
<laughs> อันนี้เคียงหินโฮมสเตย์
เจ้า อันนี้ก็มีสองห้องเจ้า
มีสองห้อง
เจ้า
ก็เปิ้นตกแต่งด้วยไม้บงเนาะนี่นะ
เจ้า ไม้ไผ่ไม้บงอย่างเนี้ย
ไม้ไผ่ไม้บงตังหน้า เจ้า ตกแต่งได้จะงามอะ
เจ้า
อันนี้ก็มี
อันนี้โซนนั่งกินเหมือนกันเจ้า
โซนนั่งกินเหมือนกัน
เจ้า
มีมุมกาแฟตวย
เจ้า อันนี้ก็หลังบ้านเนี่ยกะนะ
อันนี้ก็หลังบ้าน
เจ้า มีตางลงมีนี่อีกอะเจ้า
อ๋อ
เนี่ยเจ้า
นี่ตางลงน้ำ ได้ยินเสียงน้ำม่วนอกม่วนใจ๋ขนาดเลยเนาะ
เจ้า
เนาะ โอ้ เจ้าหมู่เจ้าจุม หลังน้ำติดน้ำจะเอี้ย 550
เจ้า
โทรมาเลยครับ
ท่านละเนาะ คนละ 550
คนละ 550 นะครับ
เจ้า พร้อมอาหารเจ๊าไว้ก่อเจ้า
อันนี้เป๋นโซนตังหลังกิ๋นข้าวกั๋นนี่ได้
เจ้า
จ้า โอ้ บรรยากาศดีขนาด
เจ้า
จ้า
เดี๋ยวข้างสองหลัง
เปิดห้องผ่อได้ก่อ
อ๋อ ห้อง เดี๋ยว สองหลังเพ่ดีกว่าเจ้า
ครับผมครับอันนี้คือบรรยากาศห้องพักของเคียงหินโฮมสเตย์
เจ้า เจ้า
หลังนึ่งเท่านั้นเนาะเพราะว่าวันนี้มีคนพักอยู่หลายหลังอยู่นะครับ
เจ้า เจ้า มันจะมีเจ็ด ถ้าว่ามาเป๋นครอบครัวก็โซนบ้านตะเกียเจ้า
ครับ ถ้าเป๋น
อันนั้นจะฮับได้อยู่ 12 คน
ครับ
แต่หลังนี้ก็จะสี่คน นี่สองคน อันนี้สูงสุด ถ้าว่าเปิ้นมาครอบครัวก็สามคนก็ได้อยู่
อันนี้ เจ้า สามคนได้อยู่เนาะ
เจ้า
แต่ก็หัว 550 เหมือนกั๋นนะ
เจ้า
เดี๋ยวจะไปผ่อตังในเหมือนกั๋น อันนี้คือผ่อบรรยากาศว่า
เจ้า
จะเป๋นอี้เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวนะครับ
ตามสบายเลย เจ้า
ผ่อห้องนี้แหมกำนึ่งนะครับ ห้องดี นี่ง่ายๆ ครับ อากาศเย็นตลอดทั้งปี๋ มีห้องน้ำในตั๋ว ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตั๋วนะครับ อันนี้สองคน นี่ บรรยากาศจะเอี้ยผ่อคนเดียวเต๊อะ ผมบ่ได้โม้นะ เพราะนั้น อันนี้เป๋นบรรยากาศของบ้านเคียงหินโฮมสเตย์ บ้านแม่ลาย ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ หัวละ 550 บาท พร้อมอาหารเจ๊า มาได้เลย จองมาได้เลยต๋ามเบอร์โทรศัพท์นี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศ อันนี้หลังตี้พักเนาะ ได้ยินเสียงน้ำจะอี้เลย สดชื่นนะครับ จาวหมู่ สามารถเล่นได้ตวยนะ มีโขดหินหื้อเล่น ปายปอมี เปิ้นฮ้องว่าหยังอะ เปเบเบี้ยหื้อนั่งได้ตวยเนี่ย เนี่ยบรรยากาศเย็นๆ จะเอี้ยนะ ตังหลังเป๋นน้ำนี่ ดีเกินอะ โอ้โห ดีเกิน ก็กะผ่อน้ำตี้มันไหลนะ บรรยากาศเนี่ย ราคา 550 แต่วิวและบรรยากาศเป๋น 20 ล้านปู้นอะครับเนี่ย ผ่อเอาคือเดียวเต๊อะนี่ ตี้บ้านแม่ลาย มาแอ่วกั๋นได้เน่อ พี่ครับ
เจ้า
อันนี้คือเป๋นบ้านพักไม้ไผ่หลังนึ่งเนาะ
เจ้า
หลังตี้นึ่ง
เจ้า หลังตี้นึ่ง อันนั้นหลังตี้สองเจ้า
อันนี้มีกี่ห้องนอน
อันนี้มีห้องนอนนึ่ง อันนี้ก็ได้สองท่านเจ้า
อันนี้ได้สองคนนะครับ
เจ้า เข้าไปดูได้เจ้า
ครับ เข้าไป
ห้องน้ำในตั๋วเหมือนกั๋นเจ้า
ห้องน้ำในตั๋วเหมือนกั๋นนะครับ เจ้า อันนี้เป๋นไม้ไผ่
เจ้า
นอนได้
อันนี้จะ
นอนได้สองคนเนาะ
เจ้า หลังนี้จะขายดีหน่อย
เพราะ
เพราะว่ามันติดน้ำก่ะเจ้า
อ๋อ
แบบมี มันหลังน้อยแล้วก็เปิ้นชอบบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ยเนาะ
ทุกหลังมีห้องน้ำในตั๋วหมด
เจ้า
เนอ อันนี้ก็มีห้องน้ำในตั๋วหมด เนี่ยมาตรฐานเปิ้นทำไว้จะดีเลยเนาะ
เจ้า
แล้วก็นี่มีระเบียงนั่งตวยเนาะปี้ๆ เนาะ
เจ้า
โอ้โห นั่งอู้กั๋นนี่ก็สองคนกระหนุงกระหนิงเนาะ
ก็วันก่อนอันเปิ้นละปูนสองคนผัวเมียมานั่งเถิงเตี้ยงคืนก่ะ เปิ้นอู้กั๋นนะเจ้า
อ๋อ แล้วตังหลังนี่ก็มีหันวิว
เจ้า
มีแคร่หื้อนั่งตวย
เจ้า
นี่คือบ้านเคียงหิน โฮมสเตย์บ้านแม่ลาย นี่ อันนี้มีแคร่ มีฮ้านนั่งหื้อนั่งนี่
เจ้า มีเปลหลังตวยเจ้า
นี่ แล้วก็มีเปลหลัง สามารถมานั่งตังนี้ได้เนาะ
ได้เจ้า
ป่า เดี๋ยวผมปาไปผ่อก่อนนี่ นี่ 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 จาวหมู่จาวจุมสามารถมานั่งเปลนี่ได้เน่อ นี่นะ นี่ นี่ นี่ครับ นี่คือป้ายบ้านเคียงหิน ถวิลโฮมสเตย์ ริมน้ำ 096-274-1974 โทรมาได้ หรือว่านี่ 091-835-1607 096-274-1974
ตี้จอดรถสะดวกสบายเจ้า
จอดรถสะดวกสบาย นั่นแหละเป๋นจาอี้นะครับ อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณครับแม่
เมี่ยงแม่ลายนะ
อันนี้ของเมี่ยงแม่ลายเนาะ เจ้า โอ้ อันนี้เมี่ยงแม่ลายเนาะ
เจ้า
ครับผม อันนี้จะข่าน
จะข่านแม่ลาย
ขอบคุณแม่ยายอ่อนนักๆ ครับผม ขอบคุณครับผม ของฝากจากบ้านแม่ลาย จากยายอ่อนนะครับ ไป จ่าหมู่จ่าจุมแวะมาได้กั๋นนะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังครับ
096-274-1974 เจ้าแล้วก็แหมเบอร์นึ่งก็
ครับ
091-835-1607 เจ้า
ครับ บรรยากาศธรรมชาติอย่างอี้เนาะ
เจ้า
หาตี้ไหนบ่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณยายอ่อนตวยนักๆ ครับผม เอาละครับ วันนี้ขอบคุณพี่พิษด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้า ผม ขอบคุณของฝากตวยครับ
เจ้า <laughs>
มาจะข่านกับเมี่ยง ลำๆ เมี่ยงหวานตวย
เนาะ
ขอบคุณครับผม
เจ้า
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
เจ้า